ฝ่ายแดงครับเพชรเมืองกันช.ห้าพยัคฆ์น้ำเงิน เคนแจ็คสันมวยไทยในน้ำหนักพิกัด105 ปอนด์
เข้ามา ล็อกบิดออกข้างขวางหน้าไว้ตี เอาละครับยัดขวาได้ทีโอ้โหโดนยัดซ้ายคืนเอาตีต่อครับ ความพยายามไม่เคยทำร้ายใครครับเพน ล็อกมา ห่มไม่โอ้โหโดนหมัดขวาครับเพชรเหมือนกันศอกเพชรเหมือนกันไล่ตั้งแขนไว้ผลักออกไปไม่เล่นดีกว่าครับเล่นนอก ซ้ายวัฒยาปักด้วยศอกขวาเอาละครับ แหม่แกยืนนิ่งดีครับเพชรเมืองกันไม่มีอาการสะดุ้งสะเทือน เกมเดือดฝุดๆครับตอนนี้คุณเป๊กกี้
มารอโต้รอสวนครับแตกแล้วนะครับตอนนี้เคนโดนปักด้วยศอกนี่นะครับอาวุธมวยไทยเลือดเข้าตาแล้วครับเคนแจ็คสันมวยไทย
โอ้
เอาโดนหมัด 1-2 อีกครับต่อยขวานะครับอัดลำตัว มาเกมชนครับตั้งศอกครับทัดมาลามาแบบครบสูตรมวยหมัดมวยศอกครับ
เอาครับถูกคู่ถูกที่ถูกเวลาครับ ระดมศอกครับคู่แรกจบด้วยศอกคู่นี้อาบเลือดแล้วโอ้มีวูบวาบเหมือนกันครับเจ้าเคนอ้าวครับเดินชนเข้าไปกัดฟันครับ โอ้ยพี่กับน้องวัดหัวใจครับแคลเซียมใครดีกว่ากัน โอ้ไม่บังไม่ได้ครับต้นขาซ้ายโดนฟันต้นขาหน้าตาแหกไปแล้วไม่สนครับขวามาตี เอาครับนักสู้จากรัฐภูมิสงขลาเด็กใต้ใจเต็มเมืองการเมืองศรีสะเกษว่ายังไงคุณพิเชษ
เอาละครับ โอ้นี่ครับหน้าตาของเคนแจ็คสันมวยไทยนี่ นักชกจากสงขลากับรัฐภูมิใจสู้ดีเหลือเกินครับ แต่เพชรเมืองกันเนี่ยก็มานี่ครับ ผ่านการการันตีมาแล้วนะครับโอ้ยขา
โอ้ นี่เนี่ย
เจาะล่างฐานรากไม่มั่นคงเน้นแล้วครับลงไหมลงไหมสนุกเรียบร้อย
โอ้ โดนสะส
จบยกสี่ครับโอ้โห
มมาเยอะครับคุณพิเชษครับ โอ้โหวันนี้ดูโหดจริงๆครับเกมการต่อสู้2คู่นะครับ แม่ นี่ครับขี่คอครูหวนเลยนะครับครูดอนเลยนะครับ แม่ ดูครับนี่ครับพี่พุทธประชาชื่นครับ ตัวแทนพี่ชายสุโขทัยพัชรีมีจานไปขอโทษรุ่นพี่แล้วนะครับพี่หมอคณิตขึ้นไปแล้วโอ้โดนสะสมมาตั้งแต่ยกต้นๆแล้วล่ะครับ แม่ออกไปเผลอนี่ฟันก่อนเลยนะครับฟันด้วยหน้าแข้งนะครับ เดี๋ยวดูภาพช้าครับชูมือก่อนนะครับจบยก4คู่นะครับดูนะครับออกไปต้นเกมใส่ก่อนเลยครับโอ้โหแล้วเต็มหน้าแข้งครับ ต้นขาครับคุณพิเชษฐ์นี่พับในครับอีกทีหนึ่งคนละข้างครับโอ้โห2 ดอก3 ดอกแล้วครับโอ้โหเตะน่ากลัวจริงๆครับ เตะทั้งแข้งครับแม่ลูกนี้ต้องชมครับเบรกเอาไว้นะครับ โอ้ทำไมเบรกนี่มีสิทธิ์เข้ากระโดงคางครับ แม่หัวใจยังลอยต่างหากครับทางด้านของเพชรเมืองกันช.ห้าพยัคฆ์นะครับ